จริงๆวิธีชีวิตของพระนะ่ะพระพุทธองค์ทรงให้พระนั้นแบกภาระน,น,น้อยที่สุดอยู่ง่ายกินง่ายไม่มีครอบรัวเป็นการทำาตเองให้มีภาวะที่เรียกกันว่าสันละหุก,กะวุตติแปลว่ามีชีวิตที่มีสภาพคล่องสันละหุก,กะวุตติแปลว่ามีวิถีชีวิตที่มีสภาพคล่องสภาพคล่องนั้นเพื่ออะไร เมื่อเราไม่ต้องแบ่ภาระเรื่องธรรมาหากิน <c oughs> เรื่องผลประโยชน์เรื่องบริหารจัดการบริษัทบริวารเราก็จะมีความคล่องตัวและเอาความคล่องตัวนั้นมาหนึงฝึกหัดขัดเกลารตัวเองเมื่อฝึกหัดขัดเกลา์ตัวเองจนมีทั้งภูมิรู้ภูมิธรรมเต็มเปี่ยมจากนั้นก็จะมีความคล่องตัวในการแบ่งปันธรรมะให้กับชาวโลก ฉะนั้นวิถีชีวิตของพระนั้นเชื่อมกับสังคมในบทภาวนาบทหนึ่งซึ่งพระพุทธองค์ทรงแนะให้พระหมายทุกรูปพิจารณาจะมีอยู่ยบนหนังว่าปรปฏิพัฒนาเมชีวิตตงแปลว่าพระภิกษุทุกรูปพึงพิจารณาหนึ่งเนืงว่าชีวิตของเรานับเนื่องอยู่กับผู้อื่นและดังนั้นเราจึงต้องทำตัวให้ข่าวเลียงง่าย วิถีชีวิตของพระนั้นเชื่อมโยงอยู่กับสังคมตลอดเวลาตื่นเช้ามาเราก็ต้องไปเบียนทบาทเพื่ออะไรเพื่อจะได้โปรดญาติโยมญาติโยมได้เห็นพระได้สนทนาธรรมกับพระนี่คือวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับสังคมโดยตัอนแล้วก็เวลาเรารักษาศีลปฏิบัติธรรมพระองค์ก็สอนว่าจะดูปัจจัยทายาธรรมที่เขาามาให้เรานั้นเราจะคู่ควรกับการรับก็ต่อเมื่อเรา ทำหน้าที่ท่านต้องรักษาวินัยนะถึงจะคู่ควรแก่การได้ใช้สิทธิ์ในการบริโภคข้าวปลาอาหารของชาวโลกหน้าที่และสิทธิต้องมาคู่กันพระที่จะได้รับกระถินท่านต้องจาพรรษาท่่นตรายมาสท่านต้องทําหน้าที่ของท่านก่อนจาพรรษาทุ่นตรัมาสเมื่อจาพรรษาท่่นตรายมาสท,ท่านมีเสร็จรับผ้ากระถิน่นได้ยมนํามาถวายเห็นไหม ก็จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงกับสังคมโดยตลอดวิถีชีวิตของพระเชื่อมโยงกับสังคมทั้งทางกายภาพและทั้งชีวภาพทั้งชีวภาพก็คือทุกคืนทุกวันที่ท่านปฏิบัติสมาธิภาวนาน,นั้นท่านต้องแผ่เมตตาให้ชาวโลกฉะนั้นเราจึงมีธรรมเนียมว่าหลังจากปฏิบัติสมาธิภาวนานเสร็จเราจะต้องแผ่เมตตาให้สรรพชีพสรรพสัตว์ทั่วทั้งสากล,ละโลก การปฏิบัติธรรมของเรานั้นไม่ใช่การปฏิบัติธรรมอย่างเป็นเอกเทศอยู่ในจักรวาลน,นี้แต่เป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะได้ค้นพบสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็นําสิ่งนั้นช่วยปลดเรื่องชาวโลกให้ปลอดพ้นจากความทุกข์นอกจากนั้นพระองค์ก็สอนเอาไว้ว่าวัดกับบ้านต้องมีระบบความสัมพันธ์แบบบุญกุศลน,นั่นก็คือบ้านให้ทานวัดต้องให้ธรรมพูดอย่างหนึ่งว่า ชาวบ้านอวยทานชาววัดอวยธรรมเห็นไหมบ้านกับวัดต้องพึ่งพากันตลอดเวลาฉะนั้นวิถีชีวิตของพระเป็นวิถีที่ไม่อาจแยกขาดออกจากสังคมเมื่อไรก็ตามวิถีชีวิตของพระแยกขาดออกมาจากสังคมเมื่อนั้นจะเกิดอันตรายเมื่อชาววัดไม่ถูกตรวจสอบโดยชาวบ้านพระก็จะะพติวิเปริตนอกพระธรรมมาวิไหนยัยก็จะมี ก็จะสอนนอกพระธรรมวินยัยแล้วก็จะประพฤติวิปริตจากพระธรรมวิวนยัยสังคมเครือสั์หรือสังคมชาวบ้านเมื่อไม่ถูกตรวจสอบโดยพระซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่ถือกันว่าเป็นสถาบันตัวอย่างทางจริยธรรมผลก็คือชาวบ้านก็จะมีชีวิตโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมก็จะหนักไปทางก็จะหนักไป,ไปในแง่ของการสมาทานลทัทธิวัตถุนิยมเหมือนที่กวีว่าไว้ จำก็เพื่อลืมดื่มเพื่อเมาเล่าเพื่อโลกสุกเพื่อโศกหนาเพื่อร้อนนอนเพื่อฝันชีวิตนี้มีค่านะควรรักกันรวมความฝันกับความจริงเป็นสิ่งเดียวพูดง่ายๆว่าชาวบ้านก็จะไม่คิดอะไรมากกินขี้เป้นอนแล้วก็ใช้เสรีภาพโดยไม่ต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบไม่จําเป็นต้องคำนึงถึงขอบเขตไม่จําเป็นต้องคำนึงถึงศีลธรรมจริยธรรมก็จะหนักไปทางวัตถุนิยมที่ ให้ความสัมพันธ์ให้ความสําคัญแก่ความมั่งคั่งพรั่งพร้อมทางวัตถุและเสรีที่จะตามใจกิเลสไม่สนใจสิ่งต่างๆซึ่งเป็นมิติทางจิตวิญญาณแม้แต่ศิลธรรมก็จะถือว่าเป็นส่วนเกินของชีวิตมนุษย์เห็นไหมฉะนั้นชาววัดถ้าไม่ถูกตรวจสอบโดยชาวบ้านก็จะสอนนอกธรรมนอกวินยัยและประพฤติวิปริตจากพระธรรมวินยัย ชาวบ้านถ้าไม่ถูกตรวจสอบโดยชาววัดก็จะดำรงชีวิตตามใจกิเลสยึดติดถือมั่นสมาถานอยู่ในลัทธิวัตถุนิยมบริโภคนิยมจนหน้ามืดตาหมวัวสุดท้ายก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีพัฒนาการทางปัญญาที่สูงขึ้นถือเอาว่าความมั่งคั่งพังพร้อมทางวัตถุก็ดีถือเอาว่าเสรีภาพในการกินเด่มสืบพันธุ์ก็ดีเป็น อันทประโยชน์หรือความหมายสูงสุดของการมีชีวิตอยู่ในโลกซึ่งในทางเป็นจริงพระพุทธศาสนาเราถือว่าปัจจัยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการมีชีวิตแต่เราบริโภคปัจจัยประดามีเพื่อที่จะให้เรามีความสะดวกสบายในการดำรงชีวิตและหลังจากนั้นเอาวันเวลาที่เหลือนั้นอุทิศตนเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณให้ประเสริฐเลื่อนล้ำยริงจงขึ้นไปวัตถุเป็นเพียงเครื่องมือของการพัฒนาทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่โลกที่หันหลังให้กับศิลธรรมจรยิยธรรมจะมองว่าวัตถุนั่นแหละคือความหมายของการมีชีวิตนอกจากนั้นการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาก็เพื่อสังคมพระพุทธองค์ตรัสเอาไวชา้ชัดเจนว่าธรรมะของพระองค์นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อความสุขความเจริญของสังคมทรงแนะนำให้พระสงฆ์สังฆยนาพระธรรมวินัยของพระองค์ ก็ไม่ใช่เพื่อที่พระพุทธศาสนาจะมั่นคงนะไม่ใช่แต่เพื่อที่ธรรมะจะได้หยัดยงอยู่ในสังคมแล้วก็อำนวยประโยชน์สูงให้แก่สังคมหรือมวลมนุษยชาติต่ตอไปและประการสำคัญที่สุดการทำงานเพื่อสังคมการอุทิศตนเพื่อสังคมการเบิกบานในการรับใช้เพื่อมนุษย์เป็นดัชนีชีวัตความเป็นสัมมาสัมพุทธะ คือถ้าสัมมาสัมพุทธะเนี่ยนะถ้าไม่มีจิตวิญญาณในการรับใช้สังคมนะไม่ได้เป็นนะพระพุทธเจ้ามีสี่ประเภท 1. นึ่งสัมมาสัมพุทธ,ธะสปัจเจรพุทธ,ธะสามอนุพุทธ,ธะและ 4. ี่สุตตพุทธ,ธะสัมมาสัมพุทธ,ธะก็คือผู้ที่ตรัสรู้แล้วอุทิตนทํางานเพื่อชาวโลก เหมือนคำกล่าวที่ว่าบุคคลนิพพานทําการเพื่อโลกฉะนั้นหลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ยจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงใช้เวลา49วันทรงทบทวนสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้แล้วช่วงหนึ่งของการทบทวนนั้นพระองค์ก็จะถามมาโนธรรมสํานึกของพระองค์เองว่าสิ่งที่เราตรัสรู้นี่มันลึกซึ้งเห็นได้ยากไม่ใช่วิสัยแห่งการเข้าถึงโดยใช้ตรรกศาสตร์หรือพุทธ,ธิปัญญา อันหมายความต่อมาว่าไม่อยู่ในฐานะของการเข้าถึงด้วยการใช้เหตุผลตามปกติบัณฑิตเท่านั้นจึงจะเข้าถึงได้พระองค์ก็ถามตัวเองว่าในเมื่อมันลึกซึ้งและเห็นได้ยากขนาดนี้เราควรจะสอนดีไหมแล้วจิตดวงหนึ่งของพระองค์ก็ตอบว่าควรจะสอนเพราะจะมีคนบางกลุ่มที่สามารถเข้าถึงสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ได้จากนั้นตัดสินพระไทยออกเทศออกสอนและเป็นจุดเริ่มของพระพุทธ,ธศาสนาเห็นไหมฉะนั้น En g เก e Buddhism การคำหนึงถึงประโยชน์สุขของสังคมเป็นจุดเริ่มของการเป็นสัมมาสัมพุทธ,ธะปัจเจกับพุทธ,ธะก็คือผู้ที่ตรัสรู้แล้วตื่นรู้แล้วแต่ไม่สอนฉะนั้นฝรั่งก็จึงแปล private Buddha silent Buddha พระพุทธเจ้าเงยียบนะรู้ทำเหมือนกันแต่ไม่ประดิษฐานศาสนาไม่สอนคนต่อมาอนุพุทธ,ธะประดาพระอราหาันตสาวกทั้งหลาย รู้ตามแล้วก็สอนตามพระพุทธองค์และสุตตาพุทธะก็คือนักปร,ราชญ์บัณฑิตผู้เป็นดุด,ดังขมคลังแห่งธรรมะของพระพุทธองค์ก็นับเนื่องว่าเป็นพุทธชะชนิดหนึ่นงเหมือนกันนะและท่านเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เทศล้วนแล้วแต่สอนเหมือนกันจะเห็นว่าในบรรดาพุทธะสี่ประเภทนี้ผู้ที่จะได้ชื่อว่าเป็นสัมมาสัมพุทธะก็คือจะต้องมีเจตนาลมในการ เอาสิ่งที่ตัวเองรตสรู้หรือตื่นรู้นั้นไปยังประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติและเทวดาฉะนั้นขอบคายของ n n g a ก e b บ d d h ซ s m ในพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายาเฉพาะมนุษย์เท่านั้นแต่หมายถึงอะไรมนุษย์เทวดามารพรมครบหมดเลยพระอาจารย์ใช้คำว่าเพื่อประโยชน์แก่สรรพชีพและสรรพสัตว สรรพชชพก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตประดามีทั้งหมดไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามสรรพสัตว์ก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เราสามารถมองเห็นได้ฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายในการอำนวยประโยชน์สุขของผู้ที่ตื่นรู้แล้วที่เราเรียกว่าพระพุทธองค์ก็ดีพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ดีเนี่ยมีขอบข่ายกว้างขวางมากไม่ใช่เพื่อมนุษย์เท่านั้นแต่เพื่อสัตว์เพื่อเทวดาเพื่อมาร เพื่อพร้อมครอบคุมหมดเลยในพระพุทธคุณจึงมีคำพรรณนาพระพุทธคุณอยู่บนหนังว่าสัต t าเทวะมนุษย์หนังทรงเป็นครูของมนุษย์และเทวดานี่แหละพระพุทธคุณตัวนี้บอกชัดเจนว่ากลุ่มเป้าหมายของผู้ตื่นรู้แล้วเนะี่ยกว้างขว,ว,วางแค่ไหนปฏิบัติธรรมเหมือนเล่นกีฬาปฏิบัติธรรมเหมือนกล้ามเนื้อฟังอย่างเดียวไม่ได้ อ,อ่านอ่านหนังสือไ่ายน้ําจมน้ําตายนะฮะชาใช,ใช่อ่านต้องไปไว่ายคุณอ่านธรรมะมาหมดแหละ,ะสุดยอดเลยเอาผู้หญิงแก้ผ้าสวยๆเดินให้ดูเห็นนะเอาเงินไปยื้อหลงสีกาเนีนีนไม่ใช่แล้วต้องมาฝึกจริงๆต้องฝึกฝึกอย่างต่อเนื่องนะ,ะถ้าพักผ่อนอืกอยก็ต้องกะเริม่มใหม่อีกแล้วคนที่ทํางานเยอะๆไม่มีเวลาทำไงอาจารย์โอ้โหคนงานเยอะนั่แหละแบบฝึกหัดปฏิบติทําเยอะมากเลยยังไงอาจารย์ฝึกยังไงก็ลูกค้ากวนตีนก็ ายใจลึกๆมองเขาอย่าง unconditional love ยิงคำถามลูกค้าเปลี่ยนลูกค้าเป็นโคชีคุณลูกค้ารู้สึกยังไงกับสินค้าคุณลูกค้าคิดว่าทำาี้ยังไงต่อค้าเป็นเจ้านายหรอคะเจ้านายก็เหมือนกันเจ้านายคิดอะไรอยู่เจ้านายอยากเรื่มนีสำเร็จเจ้านายคิดว่าเจ้านายควรทำยังไงไม่ไปไม่ไม่ไปตอบโต้ไม่มีตอบโต้เขาเรียกว่า dancing with c o a c h ี่ธรรมะมันปนอยู่กับทุกอิริยาบถธรรมะมันปนอยู่กับทุกการทำงานอาจารย์พูดท่าพูดตลอดเลย ธรรมะาคือหน้าที่ธรรมะคือการทํางานหน้าที่ดูแลพ่อแม่การงานเต็มไปหมดแต่ครูท่านสอนไว้เยอะ,อะก็เรียนรู้จากการฟังแล้วเอามาทําแค่นั้นแหละแล้วก็ฝึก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 แล้วก็ร้อมวงคุยกันบ้างไปหาบัณฑิตบ่อยอสายหลวงปู่มั่นเนี่ยอย่างผมก็สายพระป่าหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยต้องอต้องไม่ทิ้งครูบาอาจารย์เกินสองปีไ<ฮ>ม่งั้นจะหลงตัวเอง